สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่จุดแปดหนึ่ง บวกขึ้นมาประมาณ สี่จุดเจ็ดหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกวันนี้ได้รับแรงหนุนจากการอ่อนตัวลงของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่กองทุน อี ที เอฟ ทองคำที่ใหญ่ที่สุด อย่างเช่นกองทุน เอส พี ดี อาร์ Gotus ยังมีการสะสมทองคำอย่างต่อเนื่อง โดยวันนี้ยังมีการเข้าซื้อทองคำต่อหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมา มีการกลับเข้ามาซื้อทองคำเป็นยอดซื้อสุทธิกลับมาเป็นบวก อย่างไรแล้วก็ตามทิศทางตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐและในฝั่งยุโรปที่มีการปรับฐานร่วงลง ยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สนับสนุนให้ราคาทองคำดีดตัวขึ้นในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย แต่อย่างไรก็ตามการขยับหรือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบ โดยนักลงทุนยังคงวิตกกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยภายในสิ้นปีนี้ ซึ่งปัจจัยดังกล่าวยังหนุนให้สกุลเงินดอลลาร์ยังคงเคลื่อนไหวใกล้ระดับสูงสุดในรอบ เจ็ด เดือน สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ สะสมทองคำเพิ่ม หนึ่งจุดเจ็ดแปดศูนย์ ตัน ถือครองทองคำที่ระดับ เก้าร้อยหกสิบเจ็ดจุดสองศูนย์แปด ตัน กองทุนโลหะเงิน ไอแชร์ ถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปดจุดสามห้า ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ สิบเจ็ดจุดสี่เจ็ด บวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์เก้า ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดสิบหกจุดสี่ศูนย์ จุด อ่อนตัวลง ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าแปด จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งจุดศูนย์เก้าเก้าหก บวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเจ็ด ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ เก้าสิบแปดจุดศูนย์สอง บวกขึ้นมา ศูนย์จุดห้าศูนย์ ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับปัจจัยหนุนจากดอลลาร์อ่อนค่าจากแรงขายทำกำไรระยะสั้น ดอลลาร์อ่อนค่าลงจากระดับสูงสุดในรอบ เจ็ด เดือนในวันจันทร์ ขณะที่นักลงทุนประเมินว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะปล่อยให้อัตราเงินเฟ้อสูงกว่าเป้าหมายก่อนที่จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย แต่อย่างไรแล้วก็ตามหลังจากดอลลาร์มีการขยับขึ้นค่อนข้างมาก เริ่มเห็นในส่วนของแรงขายทำกำไรสลับออกมา ประกอบกับนักลงทุนและบรรดาเทรดเดอร์เพิ่มความระมัดระวังในการถือครองสกุลเงินดอลลาร์ในจำนวนที่ค่อนข้างสูง ก่อนที่ธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี จะมีการประชุมกันในวันพฤหัส โดยบรรดาเทรดเดอร์คาดการณ์ว่า อี ซี บี อาจจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงิน แต่คาดว่า อี ซี บี อาจจะขยายการซื้อสินทรัพย์หลังโครงการหมดอายุลงในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนที่จะลดการซื้อลงในปีหน้า ขณะที่ราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้รับแรงหนุนจากหุ้นกลุ่มพลังงานถ่วงดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดในแดนลบ ตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวลดลงส่งผลให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้รับความน่าสนใจในการลงทุนเพิ่มขึ้น หลังจากหุ้นกลุ่มพลังงานปรับตัวลงตามทิศทางราคาน้ำมัน ขณะที่หุ้นอเมซอนและหุ้นกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยมีการปรับฐานลง ทั้งนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวลดลง ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าแปด จุด หรือว่า ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวลดลง หกจุดสี่แปด จุด หรือว่า ศูนย์จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ NASDAQ มีการปรับตัวลดลง สิบสี่จุดสามสี่ จุด หรือว่า ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปริมาณการซื้อขายราว ห้าจุดหนึ่งห้า พันล้านหุ้น ต่ำกว่าระดับค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันที่ผ่านมา อยู่ที่ระดับ หกจุดห้าสี่ พันล้านหุ้น อย่างไรแล้วก็ตาม ราคาทองคำยังคงถูกกดดันจากรองประธานเฟดนายสแตนลีย์ ฟิชเชอร์ เตือนอัตราดอกเบี้ยต่ำเสี่ยงกระทบต่อแนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ นายสแตนลีย์ ฟิชเชอร์ ประธานธนาคารกลางสหรัฐ ยังคงสนับสนุนให้เฟดมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย โดยการออกมาเตือนว่าหากแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยยังคงอยู่ในระดับต่ำ อาจจะส่งผลเชิงลบต่อแนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ ทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยต่ำสามารถนำไปสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยอย่างรุนแรงและยาวนาน และทำให้เศรษฐกิจมีความเปราะบางมากขึ้น เขาเสริมว่าอัตราดอกเบี้ยต่ำยังคงส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพทางการเงิน ถึงแม้ว่าขณะนี้ยังไม่มีหลักฐานบ่งชี้ว่าภัยคุกคามที่มากขึ้นจากภาวะเสถียรภาพดังกล่าว สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด และ หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ และ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม หากราคาทองคำสามารถทะลุแนวต้านระดับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นมาได้ จะทำให้มีแนวโน้มเป็นเชิงบวกมากขึ้น แต่อย่างไรแล้วก็ตามหากราคายังไม่สามารถผ่านหรือยืนเหนือโซนดังกล่าว อาจเกิดแรงขายส่งผลให้ราคาทองคำอ่อนตัวลงทดสอบกรอบด้านล่าง หรือแนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ อย่างไรแล้วหากยืนเหนือระดับดังกล่าว ยังแนะนำนักลงทุนเข้าเปิดสถานะซื้อเพื่อเก็งกำไรจากการดีดตัว หากราคามีการดีดตัวหรือขยับขึ้น จนสามารถผ่านระดับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ สามารถชะลอการขายทำกำไรไปที่แนวต้านถัดไประดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ